ตัวเสร็จเลยเนี่ยเอาหน่อยงงยังไง ตัว safety ตัว carabiner นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย ทั้ง harness carabiner แล้วก็เชือกคร่าวๆคือรับน้ำหนักได้ประมาณสองตัน ตามมาตรฐานที่เขาอยู่กับอุปกรณ์นะครับ ถึงแม้อุปกรณ์จะเก่าๆ แต่ว่ารับน้ำหนักได้อยู่
ยังไม่เสร็จ
ตอนแรกเขาก็ไม่คิดอะไรนะเริ่มคิดแล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าน้ำหนักเกินสองตันมันจะ fail นั่นหมายความว่าน้ำหนักรับได้อยู่สองตันนะครับ มันจะใช้งานได้ ทีนี้อุปกรณ์ที่ใช้มันต้องให้ตึงกับตัวเราเอง ให้มันแน่นพอสมควร เพราะว่าพอจังหวะที่น้ำหนักเรารับไปเนี่ยมันจะหย่อนนะครับ ในขณะตอนโรยตัว เราจะมีอุปกรณ์ safety อีกหนึ่งตัวคือเขาเรียกว่าตัว Prusik Prusik แบบนี้ครับ มันจะมาล็อกล็อกกับเชือก พอล็อกกับเชือกอะทำให้ให้มันเกิดแรงฝืดของเชือกนะครับทำให้ถ้าเราตกใจในขณะเราโรยตัวเราตกใจปล่อยมือเลย ปล่อยมือเลยนะครับ แล้วมันจะร่วงลงมาเอง ในจังหวะที่ร่วงตัวเชือกเนี่ยมันจะล็อก เดี๋ยวจะให้ลองดูว่าร่วงแล้วมันล็อกยังไงนะครับ กับเชือก เพราะฉะนั้นคือตัวนี้จะเป็นตัว safety ทั้งหมดเกี่ยวกับการโรยตัวนะครับงงไหมไม่งง ต่อไปการ safety ในขณะโรยตัว
ให้ถ่ายรูปให้ใช่ไหมอ่าได้ได้จ้ะ
มันจะประกอบด้วยเชือก crown tail หรือเชือก safety
เอา เอาตอนซ้อมเนาะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะ
นี่นะครับ การใช้งานของมัน
เป็นลูกแนวตั้ง
เชือก safety ของมันเนี่ยตอนเราโรยตัวมานะครับ เราลงเชือกสามเส้น ตัว safety มันจะเกาะด้วยตัว safety มันเองก็คือเราลงแบบนี้ แล้วก็ staff ก็จะดึงของคนกลางไปล็อกกับตัวเขาเองอีกทีหนึ่งนั่นหมายความว่าน้ำหนักของเราหรือการ safety ของเราอ่ะอยู่กับเชือกสามเส้น เชือกหนึ่งเส้นรับได้สองตันหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยกิโล หรือประมาณสักยี่สิบสี่ ยี่สิบหกเคนิวตันนะครับ เป็นวิชาการนิดนึงจะได้ดูดูโปรโปรหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเชือกแล้วน้ำหนักได้เกินแน่นอน แล้วบวกกับเรา safe สามเส้น เราไม่ได้ลงเส้นเดียว เราอยู่กับเพื่อนเรา ถ้าสามเส้นอยู่ครบก็ไม่มีปัญหา ถึงแม้จะเหลือแค่เส้นเดียว ในในเชือกน้ำหนักสองตัน เราน้ำหนักไม่เกินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือ safety แน่นอน มั่นใจในอุปกรณ์และทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เรามั่นใจขึ้น แล้วก็
มือมันแสบ
เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งพะวงว่าแบบเชือกเชือกกูเชือกกูเชือกกูจะหลุดไหมเชือกกูจะแตกไหมเชือกกูจะ fail ไหมอย่าลืมว่า safety เราอยู่กับเพื่อนเราด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ให้ลองลองใช้เชือกนะครับ เข้ากับเชือกจริงๆ
โอเคนี่ก็จะมาโรยตัวที่ Happy bar นะ เราจะขึ้นไปด้านบนนู่น
เออ เออ
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะ โอเค ช่วงแรกก็จะเป็นบันได
เพลงต้นนี้นะ
โอเคนี่เราอยู่
ที่ปลาหมึกเยอะเพราะงี้แหละ
แค่ด้านบนนิดเดียวนะ วิวสวยอยู่ครับ
แล้วมันกินลูกปลา ไง
Happy bar
ลูกปลามันกินแพลงก์ต้นใช่ไหม
ด้านล่างซ้ายมือ
แล้วพอลูกปลาเยอะ
ทางขึ้นช่วงที่สองก็จะเป็น หินแล้วก็ดินนะครับ เหมือนเดินขึ้นภูเขาหินปูน
ไม่ได้เหนื่อยนะทำตามป้ายก็บอก
<laughs>
จุดพักออก
อ่านี่ก็จะมีจุดชมวิว ชั้นที่หนึ่ง คงยังไม่มีเวลาไป เดี๋ยวไปข้างบนเลย โอเคนี่ก็จะมีเป็นบันไดด้วย ผมผมว่าข้างบนน่าจะสวยนะ เมื่อตะกี้เมื่อตะกี้ชั้นหนึ่งก็ผมว่าก็สวยแล้วนะ ครับนี่คือบริเวณจุดโรยตัว
กูไม่ต่อรองกับมึง
ผา Happy bar อ่า ก็จะเห็น
ความสุขคนเราไม่เท่ากันเลย
ทะเลนะครับ
ไอ้หนึ่งเนี่ยไอ้หนึ่งเนี่ยแม่งแม่งใส่เนี้ย
เป็นเวิ้งอ่าว
ศึกษาจนมันจนมันมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่ที่ที่เก่งกว่าคนที่ไปเรียนอยู่ หนึ่งที่เสกมองว่าถึงว่ามันเป็นคนที่ชอบมีข้อแม้ว่าทำ
เลวมาก
ไม่ เป็นชีวิต ชอบกดดันบางทีเมื่อกี้เปิ้ลทักพี่เสกว่าพี่เสกมีปัญหา มันไม่เหมือนกันเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
ทำปมให้ยาวกว่านี้สักสามเมตรพอน้องห้อยตัวให้น้องกดเอง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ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 
จริงน้องไม่เคยโรยป่ะ
โอเคไม่เข้าช่องไม่เข้าช่อง
เอาขาเหยียบข้างบนขึ้น
ไป
เอาขาขึ้นอ่าดันแล้วก็ดันออกมาดันตัวออกมา
รูดภูสิทธิ์ไปรูดภูสิทธิ์ภูสิทธิ์ ภูสิทธิ์รูดภูสิทธิ์โอเค
ดันตัวออกมา เอาขาขึ้นข้างบนนะตัวโอเค
โอเค
ปั๊บลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆแป๊บนึง
โอเค
โอเคนะ
โอเค safe to safe
มาเองเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลงมาอีก อีกครับ
โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไป เบรกไป safety safety มันจะติดเชือกเส้นนี้พี่ โอเค
ได้ไหม
โอเคพี่เสกรอตรงนั้นแหละ
ครับ
ไป ข้ามมาเลยครับ รอแล้วพี่เสกลองนั้น โอเคจะพูดติดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึง แต่พูดติดพี่แต่พูดติดอย่างเดียวนะครับรูดภูสิทธิ์ปื๊ดบิดขึ้น ปื๊ดกำทั้งหมดกำทั้งหมด กำทั้งหมด รูดภูสิทธิ์กำทั้งหมด โอเคไม่จับสีแดงพี่จับแบบนี้ได้แต่ไม่จับสีแดงโอเค ช้าๆครับ สั้นๆช้าๆสั้นๆโอเคไปพี่ไป พี่ไปพี่ไปแดดกำลังมาแล้วพี่ไป ไป ไป ไปพอพี่พอพี่
โอเค
อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงพี่เบรกไปทางไปทางซ้าย ซ้ายซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้ายพี่ ซ้ายไม่พี่ทางซ้ายปล่อยมือ
ไม่มีซ้ายด้วยเหรอ
โอเคปล่อยมือ
โอเคหนึ่งสอง
ให้หน้าโดนแดดให้หน้ามองแดดเลยครับให้หน้ามองแดด
อ่างั้นโอเคครับ
โอเคยกมือสูงๆกว้างๆเอ็นเอ็นเอ็นเยอะๆเอ็นตัวไปเอ็นตัวดี
โอเค
ดีครับโอเค
อ่าผมถ่ายวิดีโอด้วยนะอ่ะ
โอเคไป กลับมาที่เดิมโอเคลงนะครับ ไป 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 ขวาพี่ขวาขวาขวาโอเคนั่นแหละ ไปพี่ช้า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 
คล่อมเชือกเส้นนี้ได้ไหมครับพี่
ช้าช้า
คล่อมเชือกได้ไหมครับคล่อมเลยคล่อมมาเลยครับ
ซ่อมไหน ซ่อม
อ่าเข้าไปเลยไปเลยครับช้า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 
คล่อมคล่อมคล่อมมาเลยครับคล่อมคล่อมมาเลยคล่อมมาเลย
ขาตึงไว้พี่ขาตึงไว้นะ ขาตึงไว้นะอายอนพับเข่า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 
พี่เอาขากว้างๆครับพี่กว้างๆขาขวากว้างๆครับ
พับเข่าพับเข่า พี่ภูสิทธิ์ไม่ต้องรูดภูสิทธิ์ไม่ต้องรูดภูสิทธิ์ไม่ต้องรูดเอาเท้าลงไปก่อนข้างหนึ่ง โอเคพับเข่า ดี
เอาเอามือดันได้อ่ะโอเคระวังมือระวังระวังมือพี่อ่ะโอเค
ดีระวังมือระวังมือปล่อยมือ
ขาขา
ครับ
รูดภูสิทธิ์รูดภูสิทธิ์
โอเค
รูดภูสิทธิ์ภูสิทธิ์รูดภูสิทธิ์
ค่อยๆลูดครับค่อยๆลูดครับค่อยๆลูดอ่าโอเคครับโอเคมือโอเคไหม
รูดภูสิทธิ์ ไป
โอเค เดี๋ยวจ้ะ
เกี่ยวกันนะแบบ
ได้แล้วครับเดี๋ยว
รูดภูสิทธิ์ไปรูดภูสิทธิ์
อะไรเอ่ย
ฮะโอ้ย
รูดภูสิทธิ์ไป
อยู่ในเสื้อเหรอครับ
พี่เซ safety ลงไปด้วย
ไม่หล่นข้างล่างแล้วค่ะช่างมัน
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะฮะ
เห็นแล้วแม่หล่นแล้วครับ
เห็นใช่ไหมคะเดี๋ยวให้เก็บเก็บแล้วฝากไว้ก่อน
เห็นจ้ะ ไปอยู่อยู่ที่ยอดไม้ไม่เป็นไรก็ได้อีกที
บอกแล้วมันต้องหล่น
อ่าเอาเบรกก่อนนะเบรกก่อนนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน safety ก่อนพี่ทิ้งแป๊บนึง
เราเห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฝากถือไว้เลยนะคะไม่ถ่ายแล้ว
safety safety อะไรเอ่ยเดี๋ยวผมจ่ายมือถือให้
น้องเห็นมันหล่นบนยอดไม้ บอกแล้วว่าต้องหล่น ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่ไหมพี่โอ้โทษโทษโทษทีพี่
ไง สายตานิ่งกิ๊บ
สั้นนะเลยไปอยู่ใกล้กันมาก
ได้อยู่ไม่ต้องดู
โอเค เส้น เออ
กินกันไหมล่ะอยากกินไหมเปิ้ลว่าไง
เอาอะไรพี่
โอเคเป่าที่ safety กับเขาไว้
เปิ้ลเปิ้ลได้ยินไหมครับ
ตอนนี้ขาเราต้องเหนือ
ตอนนี้เอาเขาผมนี่เลย
อันนี้คือปลด safe แล้วใช่ไหมพี่
เปิ้ลเปิ้ลเกาะกลางครับข้างล่างว่าไง
เอาดึงเชือกขึ้นได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรา เอ่อปล่อยเชือกนี้มา
ดึงได้เลยพี่ดึงได้
safety อยู่
แล้วกินกันไหมล่ะแล้วแต่เอาไง
ถือไว้นะ ถือไว้ด้วย
อ๋อมันต้องใกล้เราต้องใกล้เราต้องใกล้กันเลยใช่ไหม
เชือก safety อ่าใช่เดี๋ยวว่า
มันจะมืดไหม
เชือก safety อยู่นี่
หรือว่ามืดชัวร์
ถ้าเป็นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมกดขึ้นไป
เป็นไรพี่
ข้ามผมไปได้ไหม
มืดชัวร์กินสั่งเลย
ไม่ได้ไม่เอาไม่
โอเค
ข้าวไข่เจียวคนละจานก็พอเดี๋ยวดำทำให้
เราอยู่ห่างกันแล้วถ่ายไหม
ถ่ายคู่กัน
มี ผัดเผ็ดอะไรบ้างไอ้ผัดพริกแกงอะไรบ้างอ่ะปลากระเบนหรืออะไรมีต้องถามรันอีกทีว่ามีกับข้าวนี้มีอะไรบ้าง
ชูมือชูมือ โอเคอ่ะกลางมือกลางมือโอเคหนึ่งสองโอเคพี่
เดี๋ยว
เผ็ดอย่าง
เดี๋ยวผมจะ
ต้มยำอย่างแล้วก็แห้งอย่างสามอย่างพอครับ
ผมจะให้พี่ไปอยู่ฝั่งนี้ผมจะถ่ายพี่กับ sunset อะ ทำไงถึงจะถ่ายได้พี่เห็น ได้เอ่ย ได้ไหม อ่ะลงมาก่อนครับลงมาก่อนครับผมถ่ายให้กล้องมือถือมี
แต่เห็นกล้องพี่ใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นนะ
เห็นกล้องพี่ไหม แล้วเราจะอยู่ได้เหรอ
อยู่ข้างล่างนะ ผมเห็นผมตามดูอยู่ครับ
ไม่ไม่
ครับ
ไปอีกเลยล่ะ
เจริญพร สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันนะครับที่ พี่ใหญ่ของเรานะครับในวัย
หกสิบสอง
หกสิบสองนะครับได้มาใช้ชีวิตกลางหน้าผา ฝึกให้หัวใจมันปั๊มเลือดแรงๆนะครับนี่ครับ
ลงเถอะ เสียวไส้ละลงเถอะ
ความสูงความสูงเขา อยู่ในจุดที่แบบกำลังรู้สึกว่า ชีวิตมันคือเขายังยิ้มได้นะฮะเรา
เออ
เวลาลงตอนคืนไม่ได้ไม่ไม่กลางคืน
คิดว่าเขายังยิ้มได้ก็แสดงว่า เขานิ่งแล้ว
ถ้าอยากจะ
นี่ไงใจสั่นอยู่เนี่ย
โอเค โอเคแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน
มีคนขี้เกียจเดินขึ้นมาเลย
sunset นี่ก่อน
ขึ้นมาให้ว่านแก้มคิดไปคิดมา ผมพร้อมกันที่ อันนี้โอเวอร์แล้วใช่ไหม
แหมแต่ทีมสั่นไม่ได้เว้ย ห้ามสั่น ได้ไงแน่นจะตาย ตัวตัวเราดึงไม่ดีอ่ะเป็นไม่ได้หรอกม่อนเพราะว่าตัวเราใหญ่มันจะมาหลวมได้ไง
คนเดียวเดี๋ยวไอมอนอีกตัวหนึ่ง ไอมอนไอมอน
ไหนอ่ะ ก็ดึงดิทำไมไม่ดึงอ่ะ มันไม่ดึงอ่ะเนี่ยดึงเข็มขัดมันน่ะ
สุดแล้ว
สุดที่ไหนไหนเปิดมาดูดิ ดึงอีก เออไหนสุดตรงไหน อีกฝั่งนึง สุดตรงไหน โอ้ย ต้องสิบโมง นี่ยังดีนะแสงมันได้พอดีเรายังได้แสงอยู่ม่อนเราก็ยังได้แสงอยู่แต่อาจจะไม่ทวายไลท์เหมือนกับทางที่พี่ควีนเขาลง
เออต้นปงต้นปง
ครับว่าไง ยังไงดียังไงดี แล้วเรียกมาดิยังไงดี จัดสิครับจัดสิครับ เหนื่อยมาแล้วครับพวกเราเหนื่อยครับจัดสิครับจัด เฮ้ยจัด ไป ทิศเสาร์อาทิตย์นี้เรียบร้อย เนื้อไปแถว ตามไปตรงนี้ก็คาดกัน ทำอะไรได้